ข้างหน้าตำรวจเต็มเลย
ทะลวงสอนอ
ข้างในอ่ะข้างในพี่ตำรวจเต็มเลย
ใช่เหรอ
อุ้ย หยุดนะ เราคือ เรามาอย่างสันติสุข
ไปเลยชักกี้เฮียกระเด็นไปซะ
นี่แกผบอยด้วยนะผบอยด้วย
โอ้ย
ต้องโยนสูงหน่อย
รู้ไหมมันพูดอะไรยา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 เกาะรถยายา
เดี๋ยว
ว่า
กูเลือกอันนี้แหละลงเอาลงไปข้างล่างโอเคนะ
ตรงนี้เหรอ
เอาอันนี้ลงไปข้างล่างด้วย
อ่าฮะ
พร้อมกับคูมะ
อ่าฮะ ยังไงอะเวลาเอฟเฟกต์มันโดนอะ
อะไรนะ
เอฟเฟกต์มันโดนไปยังไงวะ
อะไรให้มันโดนอะไรวะอุ้ยเชี่ยมึงจะ
อ๋อ
ปาอะไรกันเองจะมีเชี่ยเลยล่ะ
รู้ว่าเป็นยังไงผมไม่เคยดู อุ้ยเหี้ย
โฟโต้ OC คือดีมาก
ไม่ปวดหัววะ
ไม่ได้เล่น OC นะครับผม
ไม่ระเบิดใช่ไหมพี่
เด็กมันนิสัยน่ารักดี มันนับวิเหมือน PUBG เลยอะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> มีอะไรเล่นแล้วเว้ย
ใช่หรือเปล่า
ใจเย็น แล้วกู โอเค โอเคเรียกช่าง โอเคโอเค
นะนะนะอุ้ยหนูว่านี่ถ้ามันเอาไปใช้ใน story ได้นี่มัน God of the Year of the O เลยนะ นะว่าไง
ก่อกลุ่มกันไว้ถ้าปลาก็โดนกันหมดเนี่ยอ่ะ
น่าจะ
ก้อนมันตรงนี้ก้อนถ้าไม่อยากโดนอ่ะ
โจ
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย double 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 พังหมดแล้วไอ้สัตว์ พลิกรถ โอเค
ทั้งที่เห็นระเบิดโอ๊ย
ไอ้โบ๊ทขอเพิ่มโบ๊ทขอเพิ่มเลย
ระวังตรงนี้มีลูกนึง
โอ้ยเฮียไม่บอกพรุ่งนี้เลยไอ้สัส
แล้ววางแล้วมันมองไม่เห็นเลยนะวางเนียนๆเนี่ย
ให้ไปแล้วพี่ให้ไปแล้ว
ไอ้นี้มันมีน้ำหนักป่ะไอ้บด
ฮะ
มีน้ำหนักป่ะ
เหมือนจะไม่มีนะ
อย่าบอกนะว่าน้าจะเอามันเข้ามา
ไม่รู้ เฮ้ยแรป ไอ้แรป
โอเคบอส
ไอ้แรปไอ้เบโบ๊ทไปโบ๊ทไปดีกว่าโบ๊ทไปลุยดีกว่าโบ๊ท
นะ
ไปลุยกันดีกว่าเชื่อกูดูจากซองแล้วไอ้สัตว์มันแน่เฮียงานนี้
ไอ้เหี้ยเพลงแรก
มันไม่ได้ทำให้รถพังเว้ย
Come on come on bro
เออมันคว่ำ
มันแค่ทำให้รถเปื้อน
ลองดีกว่า ลอง ไม่ดูหน่อย ลงไม่ทันลงไม่ทัน ไม่โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
หลุดเลยนะ
ลงเดินเนี่ยมันแน่ลงใต้ดิน
ทามนาคอส โอนเงินแม่หนู900 ดอลลาร์
ที่ผมมีโปรเจกต์เนี่ยผมสนใจเสนอ ยึดจากเมืองใต้น้ำวะ ใช้ชีวิตใต้น้ำอะไรเงี้ย หรือว่าผมดูอควาแมนเยอะไปวะ
สวิตตี้ จากที่ข้าได้ไปอยู่ป่ามาหลายวันนะข้าอยากให้มันมีป่าอยู่ในเมืองนี้จริงๆอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ทำไมจริงหรอ
ใช่
มีป่าแล้วก็เก็บผลไม้กินนะแบบไม่อยากอยู่ในเมืองแล้วอะไรเงี้ย
ก็ที่น้าเคยเสนอผมไงที่กำลังจะทำไง
เฮ้ยเฮ้ย
นะความคิดเราไม่เหมือนกันเลยอะ
กู stream อยู่ หาเรื่องอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวแม่งเสร็จก่อนอีก
ที่แบบตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านอ่ะ
เฮ้ยนะ
ใช่
หนูจะไม่ไปสิงที่เกมไหนทั้งนั้นนะหนูจะอยู่ตรงนั้นแหละ
อารมณ์แบบ อารมณ์แบบรัด
เชี่ย เชี่ยแม่ง
กลางดงครับนะ
สรุปพรุ่งนี้มีคนทำ
นะ ได้ครับกลางดงเอเดโกงเก
อุ้ย
ไปก่อนหนึ่งลูกไปก่อนสองลูก
ติดไอ้โบ๊ทมันไม่ถึง
ไปก่อนสามลูก
ไฟในกระเฮ งงงนี่ไง ไป น้าเราไปปาเลเวล ปาที่คนเยอะๆ งงดิงงงง แม่สาวน้อยอุ้ม งงกูว่ามีกรีดอ่ะ
ไม่โดน
อุ้ยอุ้ย
ว่าไงเธอ
อุ้ยนะตำรวจปะนะ
ไหนคะ
ตำรวจงงตำรวจงงนะตำรวจ
คุณอยู่ไหน
อยู่สภาไง
โอเคเดี๋ยวกลับไป
ค่ะ
นะดูดิตำรวจงงตำรวจงง นะหน้าปลาใส่มันดิ
รถจีแวกอน ครับ
เอ้ยมันเตือนด้วยเหรอทำไมเขามาวะ
ครับผม
ไปปลาโซโน
นะโคตรมาเฟียสเปนเลยอ่ะเย้
ผมชอบคันนี้นะมันดู look แบบมันดู look แบบ
มาเฟียสเปนญาติ มาเฟียสเปนญาติ
ดูมันเป็นสภามากกว่ารถคันอื่นเลยอะแต่ว่ามัน สมรรถนะไม่ค่อยดีข้างในนี้
ตำรวจ พี่ข้างหน้าตำรวจเต็มเลย
ทะลวงสอนอ
ข้างในอ่ะข้างในพี่ตำรวจเต็มเลย
ใช่เหรอ
อุ้ย หยุดนะ เราคือ เรามาอย่างสันติสุข
โอ้โห
ตายซะ ข้าจะยึดครองโลกนี้
โอ้ยโดนระเบิด
อุ้ยโคตรเสียเลย
ไปเลยชักกี้เฮียกระเด็นเป็นซาก
นี่แกผบอยด้วยนะผบอยด้วย
โอ๊ย
โอ้ยผมโดนฆ่า
ตาย
ไอ้เหี้ย
เฉย
ครับหมอไว้พี่แล้ว
แม่งเปิดเดทโน้ตไอ้สัส
หมอไว้น้องหมอไว้ มาก
แม่งเปิดเดทโน้ต
ฮิฮิ ฮิฮิไปละ
เฮ้ยใครอ่ะ
ก่อการร้าย
นะบอเอาไงกับคนนี้ดีบอ
ก่อการร้าย
เฮ้ยเอา เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เรียบร้อยติดเรียบร้อยติด
เป็นไงฮะมึงเคยดูไซอิ๋วเปล่าวิ่งบนอากาศอ่ะเฮ้ยมึงเคยดูเปล่า เอากูลงที
เรียบร้อยติด
มากลับกันเถอะ
เจ๊มีคนจะปองร้ายนะเรา
กลับเร็วกลับเร็วไอ้เหี้ยบอสไอ้เหี้ย
ยิงอะไรเล่นไม่ได้ฮะไอ้บอส
อ่ะ
บอสฟื้นก็ไม่ช่วยกูอีหน้าเหี้ย
ว่าไงพี่
ยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครดูบุหรี่อะไรวะ
มันเป็นระเบิดไอเนี้ยพี่ระเบิดสตันนะพี่
กลับสภาก่อนกลับสภาก่อน
เอามาดิเอามาดิ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งชื่อให้ในเทส
หนึ่งโอเค
มันคงจะดีนะที่เธอทำให้ฉันเจ็บ มึงโทรถามวิลลี่เดี๋ยวมันอยู่ไหน กูเลยปาใส่แม่งไอ้เหี้ย
ได้เลยบอส
ส่วนว่าตอนนี้ดูไว้อยู่
นี่ไง
ตู้ใหม่
ตู้ใหม่ครับ
เราอยู่กับ navigator นะ
เดี๋ยวพวกแม่งโดนไอ้สัตว์เหี้ยแม่งเฮ้ยไอ้แรปแต่กูบอกไอ้โบอส
ไม่พี่
กูบอกให้ไว้เลยนะรูม7นี่คือทีเด็ดทีเด็ดไทยแค่นั้นแหละ
ใช่หรอ เป็นไงนะรู้เรื่องไงมังยัง
รู้แล้ว
ทีเด็ดปะ
โอ้โหรู้เรื่องเยอะกว่านั้นอีกไอ้เหี้ย
ทีเด็ดจัด ทีเด็ดจัด
ครูพันใหม่ใจถึงเลยอ่ะ คือเอาง่ายๆนะตอนเนี้ยพวกเรากำลังโดนลุมล้อมด้วยป้อม3ป้อมไว้ที่พลังจะทำลายพวกเราเว้ย
กำลังจะสาดกระสุนเนาะ
ใช่มันกำลังจะสาดกระสุนใส่พวกเรา
หือ
แต่ขอโทษที ทหารเดินดินอย่างพวกเราอ่ะมีไว้ทำลายป้อมพวกนี้เว้ย
เย้ เอาดิระวังโดน attack นะ
แอคแท็ก
เคาน์เตอร์อะ
แอคแท็กไม่ใช่แล้วนะแอคแท็กออนะ
ตาย
ไม่ระเบิดครับปั๊มไม่ระเบิดครับ สวัสดีแนนครับ ไอ้เหี้ยเดือนนี้กูฟิตจัดเลยแล้ววันหนึ่ง8 ชั่วโมง7 ชั่วโมงบ้างมึงคิดว่าไงไว้น้อง
น่าหนุ่ยและนะแบบโคตรตึงที่สุดในโลกอะเอาตรงอะ
ส่วนของสบองเบเลยงือ เราจะมารันช่วงบ่ายให้มันมีอะไรทำกันด้วยระเบิดลูกนี่แหละ ไอ้โบ๊ทไอ้สัตว์มึงอย่าดึงสลักนะไอ้เหี้ย
ไอ้ดึงสลักโชว์ไงโชว์ว่ามีของโชว์ว่ามีของ
รถกระเด็นเลยนะ <laughs> นายกกระเด็น
โอ้ไม่ใช่
นะ ไอ้เหี้ยบอสบิน
โอ้โห
โจมีของไม่รัดเข็มขัดไอ้เหี้ยนี่มึงมาจากวัดใช่ไหม มึงมาจากวัดใช่ไหมไอ้สัตว์ สวัสดีไกลล่านครับ
ผมว่าผมละแล้วนะ
คิดถึงเหมือนกันครับเราไม่กดซับล่ะถ้าคิดถึงกันไม่กดซับหรอครับเธอ
ตู้เก่านะตู้เก่า
ใครเรียกน้าปะวะ ไหนอะเขาอยู่ไหนกัน เวอดิเวอดิ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยมันเป็นระบบใหม่เหรอ
รูปอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบ เอ้าไม่ได้ยินเหมือนแล้วเหรอ
ได้ยิน
ไอเบได้ยินปะ
เฮ้อไม่
มันเป็นเสียงผู้หญิง
ผ่านแล้วพี่เฮ้ยเด้งว่ะ
มันเป็นเสียงเหมือนระบบในเกมออนไลน์อ่ะ
สวัสดีต้นเขา เฮ้ยแต่มันหมดเร็วมากเลยนะ
ได้ใส่ได้เรื่อยๆถ้ามันหมดอ่ะ ผมเหลือสองลูกกันอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างอีกลูกแล้ว
เนี่ย
พี่มันเสกในรถไม่ได้
เดี๋ยวต้องลงรถใจเย็นไอ้เหี้ยอ่ะล
เสียงอะไรอ่ะ
ง
เสียงเหมือนคนพูด
พี่หมดยัง
ในรถอ่ะ
13กูมี13ลูกมึงต้องเอามาให้กู7
อะไรวะ
เฮ้ยมึงต้องเอามา12ดิ
เรื่องปลาให้หมดอ่ะ
ไปงั้นมึงเอาของมึงไป
เสียงมาจากไหนวะ
มึงเอาของมึงแล้วขึ้นไป
ผีหลอกปะนี่ สงสัยต้องเป็นผีผู้หญิง
เรา จะไปบุกถล่ม DW What the hell ban you
ทำไมเสร็จไม่ได้วะ เอ้าชิบหายแล้ว
มันบล็อกมึงหรือเปล่า เอาแล้วไอสัตว์สวยไอเฮียเรียบร้อย ไอเฮียเมลวีด่าเละไอสัตว์บอกไอเฮีย
เสียงเหมือนในภารกิจ GTA ออนไลน์อ่ะเสียงแบบผู้หญิงพูดออกทางวออ่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีน่าจะเป็น NPC พี่ได้ยินบั๊ก
อ๋อ
อ่ะชิบหายผมเสร็จไม่ได้จริงนะเว้ย
เป็น NPC นี่นะ
มันบล็อกแล้ว มันเห็นเราปลาเล่นไงมันเลยบล็อก
มาละ
<laughs> สรุปไม่ได้บล็อกคิดเอง <laughs> DW บัดหุ่นดันนิด
ฮะ
เราต้องโยนย้อยเข้าไปหน่อย
โต๊ะค้ามาเต็มเลยพี่
ใช่เหรอ
ใช่
แรงลมชัดโอ้โหเป๊ะชาวบ้าน
ไปอีกทางหนึ่งน่าจะง่ายกว่าปะ
ว่าไงที่รักว่าไงเธอ
กระดือบอกว่าที่รักซื้อรถสี่ให้ใครอ่ะ
รถสี่คืออะไรวะ
ก็คือเมื่อกี้เขานั่งรถมา แล้วเขากระดือถามเขาว่าเขามีรถสี่ไหม แล้วกระดือบอกว่าอ้าวแล้วรถสี่ที่น้าซื้อให้ล่ะ ที่รักซื้อรถให้ใคร
โอ้ยเฮียนี่ก็เพ้อเจ้อคุณ
แล้วมันก็พูดว่า บอกคนผิดด้วยมันพูดแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรไอ้เฮียเนี่ยหาเรื่องประจำอ่ะไอ้เฮียเนี่ยจะโดนไล่ออกอยู่แล้วยังไม่รู้ตัวเลยโอเค
โอเค
ว้าย
ต้องโยนสูงหน่อย
รู้ไหมมันพูดอะไรยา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 เกาะรถยายา
เกาะมันรถเกาะมันรถ ชี้โบทมึงนี่ดื้อนะไอ้สัตว์
กูปา
ไอ้โบทปลาผมเห็น
โดนบังคับ อามีกับเสกให้
โบทไม่ฮิวให้หมดเลยตรงเนี้ย
เออมึงเอาเกาะคืนมาด้วยมึงเอาทำให้เกาะกูหมดแล้วเกาะคืนไปเลย
อาหารรถเลยอาหารรถเลย
ไอ้เหี้ยนี่มั่วแล้วไอ้เหี้ยนี่มั่วแล้ว
เดินได้มั้ยขอ
ไม่ได้เกี่ยวนะ
1 2
เชื่อนายก
มึงนี่ดื้อ
มึงขำเหี้ยอะไรเบ
กูขำไม่สัตว์ กูขำ
เหี้ยอะไร
เฮ้ยมันตอนนี้ข้าวไหมขอข้าว
น้ากับพี่
ไม่มีเลย
มึงเสียงมึงขำฮี่ฮี่
กูหัวเราะ
นะไอ้สัตว์
ไม่ใช่ผม
ไม่เลขอะไรบ้างที่เรียนรถ
449ครับ
ในหมดเนี่ยมึงเปิดเลขบนชื่ออ่ะนั่นแหละมึงดูให้หมดอ่ะมึงฮิวให้หมดอ่ะ
มึงนี่ก็สน
เขินน่าจะดูเขาด้วย
อุ้ยด่านะทำไมอ่ะ
ด่านายก
เธอด่านะทำไม
ด่านายกไปก็ตอนนั้นจะไม่รู้สึกหรอกไอ้เหี้ย
ให้ผมเอ่ยชื่อปะล่ะนะให้ผมเอ่ยชื่อปะล่ะ
ฮะ
เธอด่านะทำไม
ผมเอ่ยชื่อปะล่ะ
อ้าวกูไม่ซีนะกูไม่ซีนะ
ที่ติดต่อมา
ไอ้โตมันเป็นน้องไอ้ปั้มมันเป็นผีน้องกัน
418ครับ
อะไรอ่ะ
เสร็จยังไอ้บอสเสร็จยัง
นะเราสักครู่ค่ะ
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
กระเป๋าอะไรนะครับ
เปลี่ยนไปกรอบไปละ
ไม่มีพี่
จะ
เพิ่งรับสิ
มึงจะคราฟกรอบไปทำอะไรวะกูอยากรู้ว่ะ
ไอ้
อยากตีครับอยากตีครับ
เผื่อมีเรื่องเลยนะ
น้องของหมดเลยครับนะ
ฮะน้องของหมดเหรอ
ใช่
กูว่านะมันเหลือทางสุดท้ายแล้วไอ้บัง
ไอเชฟ
เราไปทำแก๊งตีกับดูไว้ไหม
มึง
เชฟมีไอ
จะต้องไปเป็นตำรวจ
ไปในตู้หนึ่งปะ
ทะเลเหรอ
ชุดปฏิบัติการพิเศษ
มีใบเวียนหนึ่งป่ะแบบว่าน้ำหนักตัวไม่ล้นอ่ะเอาให้เขาหน่อยดิ
ใช่
นี่เหรอนะแต่ก่อน
ก็นี่ไง
ให้เขาหน่อยดิ
อ่ะสมมุติเนี่ยมึงไปเป็นตำรวจพิเศษ แล้วมึงเจอคนขายยา
น้ำหนักตัวพี่มันเต็ม
ตีแม่งแล้วจับเข้าคุกเลย ตอนนี้มึงทำได้แค่เนี้ยจริงเพราะมันไม่มีใครตีกับมึงหรอก
ก็มี
เดี๋ยวก็มีเหรอ
ใช่ครับเก็บประกอบไปดิ1213
เฮ้ยอาถรรพ์
ขนาดสีแดงอะนะ
อาถรรพ์สีแดงไอสัตว์ไม่แก๊งแตกก็ค่ายแตก
ไม่แต่ปกติสีแดงเขาไม่แตะนี่นะเขาไม่แตะแบบในเมืองอย่างเดียวนะนี่มันลามไปนอกเมืองอ่ะมันเริ่มไม่ใช่แล้ว
ไม่ก็นี่ไง
แก๊งแรกที่แตกใครไว้ฟาดสีแดงเนี่ย
ในเมืองแตกไม่ได้ไงข้างนอกก็แตก
ลิเบอร์ตี้อ่ะ
แม่งกะไรกินีว่ะไอ้เหี้ย
แม่งมันรู้ว่าในเมืองแข็งจัดไงแม่งเล่นนอกเมืองเลยดูดิอาถรรพ์สีแดง ของเยอะจัดเลยเงี้ยแม่งแบบในเมืองแม่งไม่แตกแน่
คนแถวนี้ยืนอยู่ด้วยนะที่เราแตกคนแถวนี้ด้วย
ไอ้แรปเดี๋ยวมึงเคลียร์ไอ้เหี้ยดึ๊บด้วยนะ
ครับบอส
ไอ้เหี้ยดึ๊บมันไปแบบมันไปใส่ไฟแฟนกูบอกว่ากูซื้อรถสี่ที่นั่งให้คนอื่น
อุ้ยจริงเหรอ
อะไรนะ
แล้วนะให้ใครอ่ะหนูต้องถามรู้ก่อนดิ
กูไม่ได้ซื้อ
เลขอะไร
ไป69พี่จะเป็นอะไร
เอ้าแล้วมันเอาข่าวปลอมๆมาจากไหนพี่98
ไอ้เหี้ยเนี่ย
984ขา
ไอ้เหี้ยนี่หลายรอบแล้วซีซัวพูดเนี่ย
จริงเหรอมันพูดจริงปะเนี่ย
จริงเวนดี้โทรมาโมโหเลยตะกี้
ตะกี้เลยเหรอ
เออ ตังกูมีเหลือเกินนะไอ้เหี้ยซื้อรถแจกเนี่ย
นี่มันก็บอกว่าเนี่ยมันก็โพสต์ทวิตเนี่ย
ใคร
เดี๋ยวดูลองขึ้นเลื่อนไปดูดิ
ใครอ่ะ
ดิฟไงลอง เลื่อนทวิตดู
เดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะมันโพสว่าอะไรอ่ะ
ที่รูปที่มันไอ้ดิฟกราบอะนะตัวบายอะ
ไม่ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เพจดาวแล้วก็เพจอัพ
ไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องนะป่าไม่มีหูรูดเนี่ย